สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ หลังจากที่โบทำการลงคลิปไปนะคะว่าเราจะใช้ฮอร์โมนในการบำรุงต้นมอนสเตร่าด่างของเราเพื่อให้ต้นมอนเนี่ยทำการถอดหลอดเร็วนะคะ ซึ่งโบก็ลงคลิปไปประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ปรากฏว่าหลังจากที่เราทำฮอร์โมนในการเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆมาดูกันค่ะว่ามอนสเตร่าของโบทำการถอดหลอดแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งสูตรฮอร์โมนที่โบทำนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากเลยมีเปลือกไข่นะคะ มีเปลือกไข่แล้วก็มีผงชูรสแล้วก็มีเกลือนะคะ ในการที่เราจะเอามาทำฮอร์โมน แล้วก็เอามาโรยไว้บริเวณต้นมอนสเตร่าของเรานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ทำการถอดหลอดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ยาวแล้ว วันนี้ก็ถอดหลอดใหม่เป็นวันที่สองนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเร็ว ทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะลองใช้ฮอร์โมนจากเปลือกไข่ในการบำรุงต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยถอดหลอดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นมอนสเตร่าไม่ว่าจะเป็นต้นไหลพวกไหลด่างอย่างเงี้ยค่ะ พวกบอนก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายมากนะคะ ก็ลองกลับไปดูคลิปย้อนหลังของโบได้ อันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูนะคะว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงๆในการเอามาใช้ แต่ปกติแล้วเนี่ย แต่ปกติเวลาเขาใช้อ่าพวกฮอร์โมนในการเร่งอ่ะเขาจะนิยมใช้กับไม้ดอกที่ต้องการให้ออกดอกเยอะๆนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาใช้กับไม้ใบซึ่งก็ได้ผลเหมือนกัน ปรากฏว่าต้นไม้ของเราเนี่ยก็ทำการถอดหลอดเร็วมากนะคะ ก็คือจริงๆเนี่ยโบซื้อมอนสเตร่าด่างตรงนี้มาประมาณ เกือบจะหนึ่งเดือนได้ ก็สังเกตว่าเฮ้ยมันเหมือนจะตั้งท้องอะ่ะ <laughs> ต้นไม้มันตั้งท้องแบบนานมาก เฮ้ยทำไมมันถึงไม่ยอมแบบทำไมเขาถึงไม่ยอมถอดหลอดใหม่สักทีนะคะ ก็เลยไปศึกษาวิธีดูซิว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยกระตุ้นให้ ต้นไม้ของเราเนี่ยทำการถอดหลอดเร็ว ก็เลยไปเจอตัวฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนจากเปลือกไข่เนี่ยเป็นวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนของเรา ก็เอามาลองทำนะคะ เอามาลองทำก็ปรากฏว่าตอนนี้ถอดหลอดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือมอนสเตร่าด่าง ทีนี้ เอ่อมีบางคนถามนะคะในกลุ่มอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เลี้ยงไม้ด่างโดยเฉพาะมอนสเตร่าด่างแล้วเวลาแบบใบเขาด่างขาวเยอะๆเพื่อนๆปรากฏว่าเลี้ยงไปสักพักนะคะบริเวณที่ใบใบด่างขาวตรงเนี้ยค่ะเขาจะช้ำน้ำหรือเอาง่ายๆค่ะคือเขาจะเน่า จะเน่าจะแห้งตายนะคะจริงๆแล้วการเน่าตายนะคะการเน่าหรือว่าลักษณะอาการช้ำน้ำเนี่ยมันจะเกิดจากความชื้นนะคะหรือว่าต้นไม้ของเราได้รับน้ำในปริมาณที่มันเยอะก็เลยจะทำให้บริเวณที่แบบ ด่างขาวเยอะๆค่ะเน่าเน่าก่อนบริเวณอื่นเลยแต่ว่าถ้าบริเวณที่มันมีสีเขียวแบบนี้ค่ะมันจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เลี้ยงไม้ด่างอย่างเช่นมอนสเตร่าด่างแบบเราซื้อมาราคาแพงใช่ไหมคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีทีนี้บางคนด้วยความที่แบบเฮ้ยเราซื้อไม้ด่างมาแพงมากเราไม่กล้าเลี้ยงใต้สแลนแบบของโบอันนี้คือโบเลี้ยงใต้สแลนนะคะเลี้ยงใต้สแลนเจอแดดลำไรแล้วก็โบรดน้ำปกติแต่โบรดน้ำเยอะด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าโบต้องรดเขาหรือสีเช้าเย็นอะ <laughs> มันก็จะโดนน้ำเยอะนะที่จริงมันโดนน้ำเยอะ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงมอนสเตร่าด่างเนี่ยเขาจะชอบอากาศร้อนชื้นอากาศร้อนไม่มีปัญหาค่ะแต่ความชื้นต้องพอเขาถึงจะสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะทีนี้การรดน้ำบ่อยจริงๆแล้วมันจะทำให้ ตัวมอนสเตร่าของเราอ่ะมันรากเน่าได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไปดูคลิปอ่ามันจะมีเคล็ดลับนะคะในการปลูกคือเพื่อนๆใส่ถ่านค่ะซึ่งถ่านตัวนี้มันจะช่วยในการดูดซับความชื้นได้ดีมากๆซึ่งตอนโบปลูกมอนสเตร่าด่างอ่ะโบสลับชั้นกันเลยนะคะชั้นแรกเป็นถ่านชั้นที่สองกาบมะพร้าวนะคะชั้นสามถ่านแล้วก็ชั้นที่สี่กาบมะพร้าวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆซึ่งมันจะได้ผลดีมากๆเลยในการป้องกันความชื้นนะคะแล้วถ่านเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้นนะคะพวกเชื้อราพวกอะไรจะไม่มีเหมือนเพื่อนๆแบบ เอ่อใช้ตู้เย็นแล้วตู้เย็นมีกลิ่นอะ เราก็จะเอาถ่านตัวนี้ค่ะไปไว้ในตู้เย็นเพื่อให้ดูดซับกลิ่นใช่ไหมคะหรือว่าความชื้นที่มันมากเกินไปอันนี้ก็ได้ผลดีมากสำหรับการปลูกต้นไม้นะคะอ่ะวันนี้โบก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับใครที่กำลังปลูกไม้ด่างนะคะแล้วแบบเจอปัญหาการเจริญเติบโตที่ช้ามากลองใส่ปุ๋ยเร่งฮอร์โมนนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากบำรุงต้นไม้ของตัวเองให้เจริญเติบโตให้มีใบเร็วใบเยอะลองใช้ฮอร์โมนเปลือกไข่นะคะอันนี้มารีวิวให้ให้ฟังจากคนใช้จริงค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ